สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Nexon นะครับผมวันนี้จะมารีวิวสคริปต์ map Thai Town นะครับเป็นสคริปต์สำหรับ มาฟาร์มเงินในเกมนะครับผมก็มีแค่ฟาร์มเงินเนาะแล้วก็ พวก ฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ส่วนมากก็เป็นฟาร์มตังค์นะครับผม ก็ฟังก์ชันที่จะมีอยู่มีแค่3เมนูหลักๆนะครับมีปั่นป่วนแล้วก็ ฟาร์มตังค์นะครับแล้วก็อาหารนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเริ่มในฟังก์ชันของ พวกปั่นป่วนก่อนเนาะ จะมีคำสั่ง cmd infinite ที่คุ้นเคยนะครับแล้วก็ GUI เนาะ เป็น GUI สำหรับชนผู้เล่นนะครับ ให้กระเด็นนะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นปกติดั้งเดิมนะครับผมตัว ของ CMD อันนี้นะครับก็ แบบนี้ก็จะวิ่งไวไม่ได้นะครับผม ก็ถ้าใส่ speed 100 ก็จะโดน reset ค่ากลับมานะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำว่า loop speed นะครับผมในเมื่อที่ว่าล็อกค่า speed ไปเลยนะครับ ก็จะล็อกค่า
Wow.
speed นะครับผมแล้วก็จะวิ่งไวได้นั่นเองนะครับ วิธีการแก้เนาะก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่อมาหรือว่า อะไรบินอะไรพวกนี้ก็ basic อยู่แล้วนะครับผมก็โอเคครับในส่วนต่อมานะครับเป็น GUI ชนผู้เล่นเนาะ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า มันชนยังไงนะครับผมก็หาผู้เล่นสักคนหนึ่งนะครับผม อย่างคนนี้นะครับกด power นะครับเต็มแม็ก 1,000 นะครับกดเปิดไปทีนึงนะครับแล้วก็กดชนนะครับเดินไปใกล้ๆเขานะ แป๊บนึงนะหาคนนิ่งๆก่อน ปึ๊บ นี่ครับ ก็กระเด็นนะครับสังเกตดูจากเมื่อกี้เนาะ นี่ครับผม ไม่ได้เห็นแค่เรานะครับผมเซิร์ฟทั้งเซิร์ฟเลยนะครับ ปึ๊บ บอกว่าชนให้โดนนะที่ผมวิ่งไป ปึ๊บ นี่ครับ ก็ใครฟาร์มอยู่ก็ชนจะกินจะฟาร์มก็ เข้าไปชนเลยได้เลยนะครับผมก็ชนป่วนแม่งทั้งเซิร์ฟเนี้ยแหละ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับไม่ใช่ก็ปิดเนาะ ในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันของฟาร์มตังนะครับก็จะมี พนักงาน Grab นะครับผม เราก็ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็กรีดยางพารานะครับ พาโอเคนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะ ลองใช้พนักงาน Grab นะครับผมก็วิธีการใช้งานเนาะก็ไม่มีอะไรนะครับกด เปิดทีนึงนะครับผมก็จะวาร์ปมาเป็น Grab ให้นะครับแล้วก็ฟาร์มให้อย่างนี้เลย ประมาณนี้ครับผมก็จะรับกล่องให้เองนะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็คือว่ากล่องอันไหนสีเขียวเนี่ยมันก็จะทำการรับให้นะครับผม แล้วก็ไปส่งลูกค้าให้อยู่ตรงนู้นเห็นเขียวๆไหมครับ ลูกค้าจะอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ทำการไปส่งให้อัตโนมัติ auto นะครับโดยไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ก็ปล่อยฟาร์มได้เลยนะครับชิวๆนะครับผม นี่ครับ ไม่ค่อยมี bug นะครับผมส่วนมากก็จะ delay ตังค์นิดนึงนะครับเพราะว่าเกมมันปรับไว้เนาะ พอเสร็จนะครับก็กดปิดระบบ แล้วก็ กดออกจากงานเนาะ เพื่อจะเริ่มใหม่นะครับหรือว่าจะไม่ต้องออกก็ได้แล้วแต่นะครับผม โอเคครับในส่วนต่อมานะครับ ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวนะครับผมก็กดเปิดไปทีนึงนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับก็จะทำการ เก็บเกี่ยวข้าวทุกต้นนะครับผมแบบว่า ไม่ติด คูลดาวน์ กด E เนาะมันก็จะมีช่วงเวลานะครับอันนี้ก็ไม่ต้องติดนะครับผม ก็เก็บเสร็จก็จะทำการขายให้อัตโนมัติเลยนะครับผม เก็บขายเก็บขายนะครับผมเพื่อเอาตังค์ในเกมนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะไม่ค่อยช้านะฟังก์ชันนี้ก็จะไวนะครับผม ก็จะเกิดช้าหน่อยนะครับผม โอเคครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็เป็นกรีดยางพารานะครับผม ก็ไว้สำหรับ ตรงเนี้ยนะครับผมก็เปิดกันนะครับเปิดดูนะครับ กดไปทีนึงนะครับผมปุ๊บ ก็จะทำการเก็บให้นะครับผม มันจะเก็บเฉพาะ ที่มี ยางพาราอยู่ข้างในในถังนะครับ นี่ครับผมมันก็จะเก็บให้อย่างนี้นะครับผม หาเฉพาะอันที่มีนะครับแล้วก็เก็บเสร็จก็ขายให้เช่นเดิมนะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับฟังก์ชันมีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาอาหารก็ กินอาหารไม่จำกัดก็รออัปเดตสักครู่นะครับผมก็ ไม่นานนะครับผมรอติดตามในนิดเนาะแล้วก็มีลดหลอดอาหารช้าลงนะครับผมก็กดเปิดได้เลยนะครับมันก็จะลดช้าลงแต่อาหารมันไม่ค่อยมีผลนะครับ ในเกมมันก็ไม่ได้ตายอะไรดีนะครับผม ก็อันนี้ผุนะฮะก็เดี๋ยวรอสูตรบอกนะครับผมรอติดตามนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผมไม่มี get key นะครับผมก็เข้ามาเอาใน Discord ได้เลยนะครับ